ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นร้อนที่กำลังได้รับความสนใจในตอนนี้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่เมื่อเร็วๆนี้ทางด้านของเพจดังนะครับอย่างเพจท่านเปาได้มีการออกมาแฉประเด็นใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงนะครับว่ามีดาราเบอร์ใหญ่ระดับตัวแม่รายหนึ่งได้ถูกกล่าวหานะครับว่าชักชวนเพื่อนๆให้ร่วมลงทุนโดยอ้างว่าจะได้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยและก็เงินปันผลแต่ว่าสุดท้ายนะครับกลับผิดนัดชำระหนี้แถมนอกจากนี้นะครับบางคนก็ยังถูกยืมเงินแล้วไม่ได้คืนอีกด้วยจนยอดความเสียหายในตอนนี้นะครับพุ่งรวมกว่า400 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ โดยทางด้านของเพจท่านเปานะครับได้มีการออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยระบุว่าเรื่องนี้กำลังจะกลายเป็นประเด็นใหญ่ในวงการบันเทิงหลังจากที่มีดาราระดับตัวแม่รายหนึ่งถูกกล่าวหาว่าชักชวนเพื่อนๆให้ร่วมลงทุนโดยอ้างผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยและปันผลแต่ว่าสุดท้ายกลับผิดนัดชำระหนี้แถมบางคนถูกยืมเงินแล้วไม่ได้คืนจนยอดความเสียหายพุ่งรวมกว่า400 ล้านบาทข้อมูลจากคนใกล้ชิดเปิดเผยว่าตอนนี้มีนักแสดงและคนในวงการบันเทิงหลายรายรวมถึงเพื่อนสนิทในแก๊งต่างหลงเชื่อเพราะว่ารู้จักกันมานานบางคนทุ่มลงทุนจนเสียหายหลักร้อยล้านแต่พอทวงถามกลับไม่ได้รับเงินตามที่ตกลงกันไว้ ซึ่งยอดความเสียหายของนักแสดงแต่ละคนมีตั้งแต่หลัก10 ล้านไปจนถึงหลักร้อยล้านมีดาราสาวชื่อดังคนหนึ่งถึงขั้นได้รับผลกระทบหนักจนเงินเก็บที่หาได้จากงานแสดงหายวับจนแทบตั้งหลักไม่ทันตอนนี้เพื่อนร่วมแก๊งรวมถึงคนที่เคยทำธุรกิจด้วยกำลังเตรียมนำหลักฐานเดินหน้าแจ้งความหลังจากพยายามเคลียร์กันหลังบ้านแต่ว่าไม่สำเร็จอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกจับตามองก็คือมีการพูดถึงบุคคลใกล้ชิดของดาราคนดังซึ่งคาดว่าอาจรับรู้เรื่องนี้ด้วยหรือไม่แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายใดออกมาให้คำชี้แจงอย่างเป็นทางการโดยคาดว่าในเร็วๆนี้ผู้เสียหายหลายรายจะเริ่มออกมาให้ข้อมูลและเดินหน้าดำเนินคดีบางรายถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะเชื่อใจเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่ดราม่าดังกล่าวนะครับได้ถูกจับตามองแล้วก็ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางนะครับก็ได้มีการโยงไปหาดาราตัวแม่เบอร์ใหญ่หลายๆคนนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็คือดาราสาวสวยอย่างสาววุ้นเส้น วิริฒิพาภักดีประยงนะครับซึ่งหลังจากที่ทางด้านของสาววุ้นเส้นนะครับเธอได้ถูกโยงเข้าไปล่าสุดนี้นะครับเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเธอนั้นได้มีการออกมาโพสต์ข้อความระบุนะครับว่าตามข่าววันนี้มีคนส่งมาถามกันเยอะมากยืนยันว่าไม่ใช่วุ้นเส้น 1000% ใครที่เดาว่าเป็นวุ้นเส้นอยากให้เข้าใจใหม่ด้วยไม่ใช่วุ้นเส้นจริงๆงงนิดหนึ่งถ้ามีเพจไหนเอาข่าวไปลงข่าวที่ไม่เป็นความจริงวุ้นเส้นขอดำเนินคดีตามกฎหมาย รวมถึงหลังจากนั้นนะครับทางด้านของสาววุ้นเส้นก็ได้มีการออกมาโพสต์เคลื่อนไหวอีกครั้งนะครับโดยระบุว่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกันแชร์เรื่องข่าว fake news เมื่อวานที่รุนแรงที่สุดในชีวิต โดยส่วนตัววุ้นเส้นใช้ชีวิตปกติ ไม่เคยทำร้ายใครหรือว่าคิดไม่ดีกับใคร โดยเฉพาะเรื่องการยืมเงิน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งชีวิตวุ้นเส้นไม่เคยยืมใครแม้แต่ครั้งเดียววุ้นเส้นไม่ได้ร่ำรวยอะไร ใช้ชีวิตแบบที่อยากใช้ แต่ไม่เคยประมาทวุ้นเส้นทำงานในวงการมา 25 ปี ก็พอจะใช้ชีวิตแบบทุกวันนี้ได้วุ้นเส้นใช้เงิน แต่ก็เก็บเงินอย่างถูกต้อง และไม่เคยตื่นเต้นกับชื่อเสียงหรือว่าเงินทอง เงินทุกบาทที่ได้มาจากหยาดเหงื่อของวุ้นเส้นเอง และที่สำคัญวุ้นเส้นไม่มีหนี้สิน เพราะว่าวุ้นเส้นไม่เคยใช้เงินเกินตัว เพราะฉะนั้นข่าวนี้ไม่แฟร์กับวุ้นเส้นมากๆ เพราะว่าวุ้นเส้นไม่ได้หาเงินมาง่ายๆ วุ้นเส้น sensitive กับเรื่องนี้มากๆ วุ้นเส้นไม่เคยใช้เงินคนอื่น ไม่เคยขอเงินใคร วุ้นเส้นเลยเสียใจมาก เพราะว่ามันไม่ยุติธรรมกับสมองและร่างกายของวุ้นเส้น ที่อุตส่าห์เหนื่อยมาทั้งชีวิต แต่ว่ากลับมาโดนใส่ร้ายแบบนี้ เพราะว่าวุ้นเส้นตั้งใจทำให้ชีวิตตัวเองดีและปลอดภัย ไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อน อยากให้ทุกคนใช้สติในการเสพข่าวกันด้วย และอย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากทางด้านของสาววุ้นเส้นแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าในสังคมออนไลน์นะครับก็ได้มีการโยงไปหาดาราสาวสวยอีกคนนะครับก็คือสาวนานาไรบีนานะครับจะทำให้เกิดกระแสเมาส์กันชุดใหญ่เลยทีเดียว ก่อนที่ต่อมานะครับทางด้านของเพื่อนซี้อย่างสาวดาด้านะครับจะได้มีการออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้กลางรายการแฉไปที่เรียบร้อยเลยนะครับโดยระบุว่าไม่เคยมีการระดมทุน 400 ล้านบาท ไม่เคยชวนเพื่อนลงทุน ให้ดอกเบี้ยและให้ปันผล ไม่มีใครสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะนานา ซึ่งก่อนข่าวจะลุกลาม นานาถึงขั้นโทรมาปรึกษา เพราะว่าได้ยินข่าวว่ามีคนปล่อยประเด็นหนี้ 300-400 ล้านบาท จนเจ้าตัวงงกันทั้งแก๊งว่าข่าวนี้หลุดมาจากไหน เพราะว่าในกลุ่มเพื่อนสนิทนั้นไม่เคยมีการระดมทุนใดๆ และนอกจากนี้นะครับสำหรับประเด็นเรื่องของการจัดคอนเสิร์ตแล้วก็การจัดงานบาสนะครับที่ได้ถูกโยงรวมด้วยนะครับก็ได้ถูกเคลียร์ชัดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเงินทั้งหมดเป็นทุนของนานาเอง ไม่มีการเอาเงินใครไปทำกิจกรรมใดๆ ซึ่งตัวเลข 400 ล้านบาท รวมถึงคำว่าผู้เสียหาย หลายคนรวมตัวแจ้งความ ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่เธอรู้จากการคุยกับนานามาโดยตลอด ตอนนี้สิ่งที่พวกเขาตามหาก็คือตัวต้นเรื่องที่เริ่มปล่อยข่าวนี้ออกมา เพราะว่าแม้นานาจะไล่เช็คแล้ว ก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนจุดไฟให้ลุก จนสื่อหยิบไปพูดกันต่อนั่นเองครับ ก่อนที่ล่าสุดนี้นะครับทางด้านของเพจท่านเปาจะได้มีการออกมาโพสต์เพิ่มเติมอีกครั้งนะครับที่ทำให้เดือดระอุขึ้นไปอีก โดยได้มีการระบุข้อความนะครับว่ามีเพื่อนดาราในกลุ่มหนึ่งสูญเงินกว่า 80 ล้านบาท จากการร่วมลงทุนในครั้งนี้ทำให้เรื่องราวยิ่งถูกจับตามองหนักกว่าเดิม ตอนนี้คนในวงการชาวเน็ตแล้วก็เพื่อนดาราต่างรอฟังว่าสาวนานาจะออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าชี้แจงเมื่อไหร่ เพราะว่าดราม่านี้ยังไกลจากคำว่าจบแน่นอน จากข้อมูลล่าสุดผู้เสียหายหลายราย เริ่มรวมตัวกัน เตรียมออกมาให้ข้อมูลต่อสาธารณะ พร้อมยื่นร้องทุกข์ทางกฎหมาย หลังความพยายามไกล่เกลี่ยไม่เป็นผล คาดว่าในไม่กี่วันข้างหน้า ดราม่านี้จะเดินทางเข้าสู่ระดับมหากาพย์วงการบันเทิงแบบหนีไม่พ้น ซึ่งทั้งนี้นะครับแท้จริงเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไร แล้วก็จะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรต่อก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์